นอกจากโรคที่เป็นภัยพิบัติแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งภัยธรรมชาติก็กำลังส่งเสียงเตือนอย่างมาก อินโดนีเซียเองก็มีความเสี่ยงที่จะประสบปัญหาจากภัยพิบัตินะคะ ที่ผ่านมาก็ได้มีความพยายามจากหลายๆภาคส่วน และก็มีแนวคิดตรงกันค่ะ ว่าต้องดึงการทำงานของหลายๆภาคส่วนให้มาทำงานร่วมกันเพื่อช่วยกันรับมือกับภัยพิบัติในแนวคิดที่ว่าโกโตโรยองซึ่งภาคธุรกิจเองก็มีแนวคิดที่เห็นด้วยกับการทำเช่นนี้ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เพียงครึ่งปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียเผชิญภัยพิบัติทั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ครั้ง อินโดนีเซียตั้งอยู่บนพื้นที่วงแหวนแห่งไฟ หรือ Ring of Fire ที่มีภูเขาไฟเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งที่ยังคงปะทุอยู่ ในช่วง หก ปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียเผชิญเหตุภูเขาไฟระเบิดมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ไปจนถึงน้ำท่วม ไฟป่า ภัยแล้ง และสึนามิขนาดใหญ่ที่สุดเมื่อ สี่ ปีที่แล้วในปาลู ที่ฆ่าชีวิตคนไปมากกว่า สองพัน คน หลายประเทศเมื่อเผชิญกับภัยพิบัติ อาจจะตัดสินใจนำเข้าอุปกรณ์ช่วยเหลือ ยานพาหนะ หรือเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ขณะที่อินโดนีเซียหันมาเน้นนโยบายผลิตเอง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการในประเทศ เจ้าหน้าที่ของบริษัทผลิตยานพาหนะเพื่อใช้ในภารกิจภัยพิบัติ ทั้งรถพยาบาล รถติดตั้งระบบกรองน้ำ ระบุถึงนโยบายของรัฐบาลอินโดนีเซียที่ต้องการผลักดันการสร้างนวัตกรรมในประเทศ เพื่อรองรับการเกิดภัยพิบัติ
It all started when we collaborated together with the N G Os and also with the uh, local government, I mean the district government and also the villages. So at then uh, we, we captured the uh, demand, we captured the, the needs from the uh, rural areas for the, uh, uh, for the uh, that's what I mentioned before, the, uh, for the evacuation uh, transportation and also for the uh, water purification system. So uh, usually in uh, disaster, uh, people or the victims of disaster, they need their main, uh, main needs, food, water, and so forth and so on. So, and, and in the uh, disaster area, it's very hard to find clean water. So that's why we, uh, we create the uh, water purification system that is able to be uh, operated uh, in this kind of uh, circum-, circumstances, and also can be used in areas that uh, the uh, source of water is very bad. So it can fil-, uh, filter the water, the bad water, into the, uh, clean water for the victims of the, uh, disasters.
เจ้าหน้าที่ของบริษัท ระบุว่าเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว เหตุแผ่นดินไหวและสึนามิที่หมู่เกาะสุลาเวสี บริษัทได้นำรถยนต์ติดตั้งระบบกรองน้ำ ห้า คัน ไปใช้งานจริงในพื้นที่ปาลูและดงกาลา เพื่อกรองน้ำจากแม่น้ำให้ผู้ประสบภัยใช้ ผู้แทนบริษัทย้ำถึงความสำคัญในการทำงานร่วมกับทุกหน่วยงาน และการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างจริงจัง ทำให้ภาคธุรกิจสามารถเข้ามามีส่วนร่วม และสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่
Metal dan material berkualitas lainnya menjadikan domus sebagai bangunan kuat dan tahan gempa.
ด้านบริษัทรับเหมา ก่อสร้างผลิตหลังคา ในจาการ์ตา ได้ร่วม ทำงานกับสำนักงานบรรเทาภัยพิบัติแห่ง
Proses
ชาติของอินโดนีเซีย
telah melalui
ขยายงานด้านการก่อสร้างที่พักอาศัย ทั้งแบบชั่วคราวและถาวร สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ เล่าถึงโครงการในอดีต
So we can build a house in five days, and now we have uh, built the house for natural disaster victims, which located in Luwu Utara, Sulawesi Selatan. Uh, Sulawesi Selatan. Uh, we have built around three hundred house, and then uh, we also have built the house in Lombok for earthquake victims. So uh, now uh, our project is ongoing in Luwu Utara.
ผู้แทนบริษัทระบุว่าการออกแบบเกิดจากการพูดคุยกับภาครัฐ และใช้วัสดุในประเทศเพื่อการผลิต นอกจากภาคธุรกิจที่หันมาดำเนินการด้านการรับมือภัยพิบัติ อินโดนีเซียยังได้เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี อย่างโดรนที่ผลิตในประเทศ เพื่อเก็บข้อมูลก่อน ระหว่างและหลังเกิดภัยพิบัติ เพื่อประเมินสถานการณ์ ไปจนถึงการบรรจุน้ำเพื่อดับไฟกรณีเกิดไฟป่า นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนของภาคธุรกิจอินโดนีเซียที่ทำงานร่วมกับภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับมือกับปัญหาภัยพิบัติ ที่หลายประเทศสามารถถอดบทเรียนและนำไปปรับใช้ ชลันธรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน